สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการรู้ รอบโลก
วิทยาศาสตร์ครับรายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะครับไปไขความลับของสิ่งมีชีวิตพืชพลังงานและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ครับ ซิวซิวส่งหาอะไรครับ
หาดอกข้าวครับ มีพี่ๆที่โรงเรียนเขาบอกว่าข้าวก็มีดอกเหมือนต้นไม้อื่นๆแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ก็คงหาไม่เจอหรอกครับเพราะว่าต้นข้าวที่ซิวซิวกำลังส่องอยู่เนี่ยมันเป็นต้นข้าวที่เป็นอนุบาลอยู่เลยครับส่องเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหรอกครับดอกข้าวครับ
เอาแล้วซิซีจะมีโอกาสได้ดูเหรอครับ
มีสิครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่แห้วเนี่ยมีคลิปภาพของดอกข้าวมาฝากซิวซิวแล้วก็น้องๆทางบ้านด้วยนะครับรับรองว่าซิวซิวและน้องๆทางบ้านเนี่ยจะได้เห็นดอกข้าวแบบชัดเจนเลยล่ะครับ
ดอกข้าวบานในตอนเช้าของฤดูร้อน ดอกข้าวใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการบาน เกสรเพศผู้กำลังเติบโตจากภายในดอก ผงสีเหลืองกำลังปลิวออกจากปลายเกสรเพศผู้ มันคือเรณู เรณูที่ปลิวออกจากเกสรเพศผู้จะไปติดกับเกสรเพศเมีย ดอกข้าวจะหุบในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง มาตรวจสอบภายในดอกข้าวกัน หลังจากเกสรเพศเมียได้รับเรณูไปแล้ว ฐานของเกสรเพศเมียกำลังโตขึ้น นี่คือดอกข้าว มาดูดอกข้าวด้วยกล้องจุลทรรศน์กัน ใช้แหนบเปิดดอกข้าวที่หุบออก จะพบเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย มีเกสรเพศผู้6อัน แต่ละอันมีถุงสีเหลืองที่มีเรณูอยู่ภายใน ยอดเกสรเพศเมียจะแยกออกเป็นสองส่วน แต่ละส่วนมีขนสีขาว ฐานของเกสรเพศเมียจะอ้วน ในไม่ช้าส่วนนี้ของเกสรเพศเมียจะเติบโตกลายเป็นเม็ดข้าว
จะเกิดอะไรขึ้นหากเกสรเพศเมียไม่ได้รับการผสมจากเกสรเพศผู้ ไปทดลองเพื่อหาคำตอบกันครับ
มาเปรียบเทียบดูว่าข้าวมีการเจริญเติบโตอย่างไร ตอนที่เกสรเพศเมียได้รับเรณูแล้วกับตอนที่ยังไม่ได้รับเรณู ก่อนอื่นเราจะเปิดดอกที่หุบอยู่ และนำเกสรเพศผู้ออกมา จากนั้นเราจะคลุมถุงพลาสติกไว้ เพื่อไม่ให้เกสรเพศเมียได้รับเรณูจากดอกอื่น เพื่อใช้เปรียบเทียบในภายหลัง เราจะนำเกสรเพศผู้ออกจากดอกข้าวเหล่านี้ด้วยเช่นกัน หลังจากเกิดการถ่ายเรณูแล้ว เราจะคลุมดอกข้าวด้วยถุงพลาสติก เราได้เตรียมเกสรเพศเมียที่มีเรณูกับเกสรเพศเมียที่ไม่มีเรณูไว้ เราจะปล่อยพวกมันไว้อย่างนี้เป็นเวลา10 วัน มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นภายในถุง ดอกข้าวเหล่านี้มีเกสรเพศเมียที่ไม่มีเรณู เราไม่พบอะไรเปลี่ยนแปลงในดอกข้าว เราเปิดดอกข้าวออกและไม่พบอะไรข้างใน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเกสรเพศเมียเช่นกัน และดอกข้าวที่มีเกสรเพศเมียที่ได้รับเรณูล่ะ ดูเหมือนจะมีข้าวอยู่ข้างใน ภายในดอกข้าวเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างขาวๆ มันคือเมล็ดที่กำลังจะเจริญเติบโตไปเป็นข้าว
เราไปดูการถ่ายเรณูของดอกไม้ชนิดอื่นๆกันบ้างนะครับดูซิว่าจะเหมือนกับดอกข้าวหรือเปล่า
นี่คือต้นผักปลาบ ดอกกำลังบานอยู่ มาดูซิว่าการถ่ายเรณูเกิดขึ้นได้อย่างไร ด้านขวาคือเกสรเพศผู้ ส่วนด้านซ้ายคือเกสรเพศเมีย มีเรณูอยู่ เมื่อดอกหุบ เกสรเพศเมียและเกสรเพศผู้จะม้วนอยู่ข้างใน นี่คือวิธีที่ดอกไม้ถ่ายเรณูในดอกของมันเอง แม้จะไม่มีแมลงมานำเรณูไป
โอ้โห นอกจากอาศัยแมลงผสมเกสรแล้วยังผสมเกสรในดอกเดียวกันได้อีกเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าต้นข้าวที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเกิดจากการผสมระหว่างเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียที่อยู่ภายในดอกเดียวกันสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรผู้เชี่ยวชาญของเรามีคำตอบให้ครับ
การที่ข้าวสามารถถ่ายเรณูได้ภายในดอกเดียวกันนะคะไม่ต้องอาศัยลมหรือแมลงเป็นตัวช่วยค่ะแต่อาศัยกลไกภายในดอกข้าวเองเป็นตัวช่วยนะคะ ข้าวเนี่ยเป็นดอกสมบูรณ์เพศนั่นก็คือว่ามีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเนี่ยอยู่ภายในดอกเดียวกันในดอกข้าวเนี่ยมีอับเรณูอยู่เหนือยอดเกสรเพศเมียแต่ก็ไม่ไกลกันมากดังนั้นเนี่ยเมื่ออับเรณูแตกและมีการกระจายเรณูเนี่ยจึงตกลงบนยอดเกสรเพศเมียได้ทันทีเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับซิลซิลครับได้เห็นทั้งดอกข้าวแบบชัดๆแล้วนะครับแถมยังได้รู้จักวิธีผสมเกสรของต้นข้าวอีกด้วยนะครับ
ซิวซิวจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ดอกข้าวเป็นอย่างไรและมีความมหัศจรรย์อย่างไร
วิทยาศาสตร์แทรกซึมอยู่ทุกที่และทุกๆอย่างรอบตัวเรารอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อีกมากมาย
แค่สังเกต ตั้งคำถาม คิดต่อยอด โลกใบใหญ่ก็จะถูกย่อให้เล็กลงด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
รู้รอบโลกวิทยาศาสตร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ